สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของมหาลาภนะคะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ค่ะ มหาลาภเด่นหน้าปก 2 ตัวงวดนี้ค่ะ 7 กับ 1 นะคะ 2 ตัวก็จะมี 7 1 7 5 7 8 1 4 1 6 1 7 ค่ะ 5 ตัวมี 1 5 7 0 9 ค่ะ ช่วงนี้ไอนะคะ เจ็บคอนิดนึงค่ะ เลยลงให้ล่าช้านิดนึงนะคะ จะพยายามใช้เสียงน้อยที่สุดนะคะ งวดที่แล้วค่ะ 2 ตัวมาทั้ง 2 ตัวเลย ออก 852 ตรงนี้ก็มี 52 นะคะ เข้านะหน้าปกนะงวดที่แล้วนะ ประมาณนี้นะคะ งวดที่แล้วนะ เข้านะ ออก 852 ล่าง 50 ลืมละ ประมาณนี้ค่ะ ดูในเล่มกัน งวดนี้นะคะ 7 กับ 1 นะ หลักร้อย10หน่วยค่ะ บน 10หน่วยล่างค่ะ งวดที่แล้วเข้าไหม ของงวดที่แล้วค่ะ 8 มานะคะ 5 มานะหลักหน่วยไม่มานะคะ เดี๋ยวจะติ๊กให้เข้านิดนึงกัน หลุดหลักหน่วยนะคะงวดที่แล้วเนี่ย งวดนี้ค่ะ มหาลาภ ฟ้าประทาน เต็ง7รอง3ค่ะ บนล่างนะคะ ฟ้าประทาน มี7 4 7 6 7 8 7 9 3 4 3 6 3 8 3 9บนล่างนะคะ ฟ้าประทานรัตติการนรนองข้างนี้คำพีรวย เด่น8รอง4ค่ะงวดนี้คำพีรวย ฟ้าประทานมาหลักร้อยนะคะ เด่น0มาติดล่างค่ะคำพีรวยงวดที่แล้วค่ะ เลขมหาลาภงวดนี้เด่น1รอง5กับ6ค่ะ2ตัว3ตัว งวดที่แล้วเด่น5รอง7กับ4นานี้เลขผีบอก แม่วันค่ะ เด่น9รอง6ค่ะ แม่วัน2ตัวบนล่าง แคปได้แคปนะคะแม่วันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ดูงวดที่แล้วเขาให้อะไรเนาะแม่วัน อ๋อให้8กับ7มี52ด้วย เข้านะคะเข้าตัวรองเนาะ52 50นี่แล้ว ทั้งบนทั้งล่างเลยงวดที่แล้วค่ะ งวดนี้ เจ้าพ่อมหาลาภ เด่น5รอง7กับ1 2ตัวบนล่างแคปได้แคปค่ะนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0งวดที่แล้วเจ้าพ่อไม่เข้านะคะ เลขเหล็กไหลค่ะ เหล็กไหลงวดนี้เด่น0รองกับรอง4เหล็กไหลบนล่างเหมือนกันนะคะ มี03 05 08 45 48 49ฟันธง2มา1ตัวค่ะเด่น4กับ6ค่ะงวดนี้2ตัวก็จะมี4 9 4 7 4 1 6 0 6 4 6 9ค่ะ ล่างสุด เด่น3รอง0กับ3เด่น9รอง0กับ3 เสียดายจัง นี่ งวดที่แล้วให้0 5กับ0ติดล่างติดทั้งบนทั้งล่างเลย5มาทั้งบนทั้งล่าง ประมาณนี้นะคะ2ตัวงวดนี้4กับ6หลังปก เส้นทางรวย มี1 5 1 7 4 4 1 4 3 4 7เลขพ่อแก่9กับ3นะคะงวดนี้ เทพสถาพรเด่น4กับ8ฟันธงให้6ค่ะ60 65 69ฟ้าสั่งรวยให้5 52 54 57 71 74ค่ะ ประมาณนี้นะคะมหาลาภงวดนี้ค่ะ เทียบของเก่าก่อนมีใครให้เข้ามั่ง นี่เซียนเหนือเซียนให้5มี50ด้วยนะคะ พ่อแก่ให้7กับ1ไม่เข้าเลย ประมาณนี้ค่ะงวดที่แล้ว อ้ายง่วงจัง งวดนี้จบการบรรยายมหาลาภงวดนี้นะคะ งดใช้เสียงนิดนึงนะคะงวดนี้ไม่อยากใช้เสียงเลย รู้สึกเจ็บคอมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ